สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มหัวใจถูกใจของ TikTok กันนะคะก่อนอื่นเลยเข้ามาในเว็บไซต์ Google พิมพ์คำว่า kmm-th นะคะ หรือกดผ่านลิงก์ด้านล่างมาได้เลยนะคะ เว็บไซต์ kmm-th ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ กดกันไปได้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิวนะคะ และบริการอื่นๆอีกมากมาย ในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ เป็นบริการออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยบริการตลอด 24 ชั่วโมงด้วยเช่นกันนะคะเพื่อนๆท่านใดนะคะที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกัน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมล รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน อย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ง่ายๆแค่ตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไว้แล้ว เคยเข้าใช้งานกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับได้เลยนะคะ กดเข้าใช้งานกันไปได้ตรงนี้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ kmm-th แล้วนะคะ กดไปที่หมวดคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะคะ ด้านบนสุดเลยค่ะ จะมีอยู่หลากหลายบริการหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ กดกันเลือกกันไปได้เลยนะคะ วันนี้จะเลือกเป็นแพลตฟอร์มของ TikTok กดตรง TikTok เลยนะคะ ในหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ จะเลือกเป็นเพิ่มหัวใจ เพิ่มหัวใจของ TikTok นะคะ บริการมีอยู่หลากหลายบริการเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของราคาถูกและหัวใจธรรมดานะคะ ขอเลือกเป็นหัวใจธรรมดานะคะ บริการตรงนี้ขอเลือกเป็นด้านบนสุดโดยเช่นกันนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการเลยค่ะคำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะ เป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนๆเองนะคะ ลิงก์ตัวนี้นะคะ คัดลอกมาเลยนะคะ จากโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการนะคะ เป็นโพสต์นี้แล้วกันนะคะ ต้องเปิดสาธารณะดูทุกครั้งนะคะงานยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะขั้นต่ำอยู่ที่ 10 ใส่ไป 100 นะคะ ในราคา 1 บาทเองนะคะ ถูกมากๆเลยค่ะ กดส่งได้เลยนะคะ ระบบก็เด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ ไปดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินมีกันอยู่หลากหลายช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวชิวเพย์นะคะ สแกน QR Code นะคะ ทุกธนาคาร โอนเงินแนบสลิปทุกธนาคาร อังเปาวอลเล็ตคริปโต สามารถสั่งจ่ายกันไปได้เลยนะคะ มาดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ประวัติการสั่งซื้อคือเรื่องของเพื่อนๆเองนะคะ ที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้ว จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ ด้านหน้าตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพื่อนๆเองนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลน์ไม่ขึ้น สามารถนำเลขออเดอร์ด้านหน้าตรงนี้ส่งให้แอดมินได้เลยนะคะ สถานะตอนนี้เราดำเนินการกันอยู่นะคะรอกันสักครู่หนึ่งค่ะ มาดูบริการกันค่ะ บริการของเว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ก็ทุกๆบริการทุกๆแพลตฟอร์ม จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือนะคะ ตรงรูปดวงตาตรงนี้เลยนะคะ กดกลับไปด้านในได้เลยนะคะ อ่านรายละเอียดให้ชัดเจนและสามารถสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์นี้ สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้กันไปได้เลยค่ะ ค่าคอมมิชชั่น 5% กันเลยนะคะ มาดูตัวช่วยเหลือกันนะคะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะ หากเพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไหลไม่ขึ้น สามารถนำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะ ตอนนี้กลับไปดูที่หน้า TikTok กันนะคะ ว่ายอด หัวใจขึ้นกันหรือยังลองรีดูสักครั้งนะคะ แล้วยอดเดิมอยู่ที่ 28 นะคะ ตอนนี้ยอดหัวใจก็ขึ้นกันมาแล้วนะคะ ขึ้นไวมากๆเลย หากเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ สามารถเข้าไปในเว็บไซต์โดยผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดต้องการความน่าเชื่อถือของแบรนด์ธุรกิจออนไลน์การสร้างตัวตน การเพิ่มความปังของช่องเพื่อนๆนะคะ ให้เว็บไซต์ตัวนี้เป็นตัวช่วยกับเพื่อนๆนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ อย่าลืมเลือกไปใช้บริการของเว็บไซต์ kmm-th นะคะ